เรื่องถัดมา หมอเปรม ไล่บี้ชัยชนก หมอเปรมในที่นี้คือนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา จี้ชัยชนกจับคนให้สินบน40 ล้านกี่โมง หมอเปรม หมอก็เคยเป็นสสมาก่อนเนาะ หมอควรจะมีสติปัญญารู้ว่าขั้นตอนการเอาคนติดสินบนเข้าคุก มันต้องรวบรวมพยานหลักฐาน จับคนเข้าคุกไม่ง่ายมันจับนักข่าวแก้ผ้ามันที่หมอเปรมเคยทำหรอก จับคนเข้าคุกไม่ง่ายมันจับเด็กสาวมามัดข้อมือแล้วเป็นผัวเป็นเมียกันหรอก เข้าใจใช่ไหม ไม่มีอะไรง่ายเหมือนที่หมอเปรมเคยง่ายมาก่อน โดยเฉพาะการเอาคนติดสินบนเข้าคุก หมอเปรมบอกสิ บอกหลานมันสิ ว่าขั้นตอนที่ควรจะเป็นมันเป็นยังไง หมอเปรมอย่าพูดง่ายๆ อย่าเอากระแส ว่าเอ้ยมีคนมาติดสินบนก็มันเข้าคุกสิจะเอากี่โมง โตแล้ววะ แก่แล้ววะ ล่อมาทั้งสาวแก่แม่ม่ายและเด็กสาวแล้ว ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติด้วยการยืนอยู่บนหลักของเหตุและผล เป็นเหตุเป็นผลให้แก่คนในสังคม อย่าให้เด็กมันถอนหงอกเอา เราแก่แล้ว รู้สึกจะแก่กว่าพ่อชัยชนกด้วยนะ ทำตัวให้มันน่านับถือ และบัดนี้เป็นสมาชิกวุฒิสภา อย่าเอามัน อย่าสนุกปาก นี่ไม่ใช่ oral talk อย่าเมามันอย่าใช้ปากจนเพลินอย่าใช้ปากจนเสียว เป็นเวลาที่ต้องใช้ปากเพื่อสติปัญญาของบ้านเมือง เด็กมันเพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีเนาะ มันไม่อยาก ทำงานแบบตุกติกอะแบบรับสินบนน่ะมันก็มาเล่าอะ ว่าเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีแป๊บเดียว มีคนจะมาให้สินบนเดือนละ40 ล้านแล้ว ถ้าเด็กมันคิดจะรับมันไม่พูดหรอก มันเหมือนคนที่พี่เคยรู้จักที่พี่เคยรับใช้อะหมอเปรม แล้วมันก็อยู่ในคุกแล้วนะ นี่เด็กมันเล่าให้ฟังเนี่ย ด้วยประสบการณ์มันน้อยมันเจอมามันก็เล่า หลังจากนั้นคนก็ไปไล่จี้มันว่าอ้าวคนติดสินบนมึงก็จับมันสิเขาก็ตั้งกรรมการขึ้นแล้ว พี่ก็รู้ รอบๆตัวพี่สมัยก่อนก็โจรครึ่งหนึ่งแหละ พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าเวลาที่นักการเมืองมันจะเอาเงินไปใครหรือนักธุรกิจมันจะเอาเงินมาให้นักการเมืองเนี่ยมันมีวิธีการของมัน มันมีนกต่อมันมีตัวกันมันมีระบบของมันมันไม่เดินมาโง่ๆแล้วเอาเงินมาฟาดอยู่บนโต๊ะเอาไป40 ล้าน มันไม่ได้โง่ขนาดนั้นพี่ เพราะฉะนั้นเวลาจะจับมันมันก็ไม่ได้จับง่ายๆพี่ ในฐานะที่พี่อยู่จนแก่กว่าพ่อของชัยชนกแล้วอะ ในฐานะที่พี่เป็นสสมาก่อนน่ะเผลอๆพี่อาจจะเคยมีคนเสนอให้สินบนมาแล้วก็ได้ หรือเผลอๆพี่ก็อาจจะเคยคิดจะให้สินบนใครก็ตามเช่นพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กผู้หญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือนักข่าวที่พี่จับแก้ผ้าพี่ก็อาจจะเผลอคิดได้แหละ พี่ต้องสอนเด็กมัน พี่ต้องบอกชัยชนก พี่อย่าหิวไมค์ พี่อย่าหิวแสง พี่อย่าหิวพื้นที่ข่าว พี่อยู่จนปูนนี้ละ อย่าไปอยากได้สิ่งเหล่านั้นเลย จงอยากให้บ้านเมืองดีดีกว่าพี่ มาช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีกันเถอะ เมื่อมันมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีได้เราซึ่งแก่ แก่เท่าพ่อเขา แก่กว่าพ่อเขาหรืออ่อนกว่าพ่อเขาสักเล็กน้อยเนี่ย บอกเขาสิ ว่าชัยชนก ทำอย่างนี้นะ1 2 3 4 5แล้วลากคอมันมา เดี๋ยวลุงซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา จะช่วยหาทางตรวจสอบเอาผิดให้อีกทางหนึ่งเท่าที่เขตอำนาจของสวมันจะมี เอาแบบนี้สิลูก เอาแบบนี้ไหมอะ เราจะได้สมกับเป็นผู้ใหญ่เนาะ อยู่บนแผ่นดินแผ่นดินจะไม่ได้รู้สึกว่าเราหนักเนาะ รู้สึกว่าเรามีประโยชน์ เราทำให้แผ่นดินสูงขึ้น เราส่งต่อประสบการณ์ความรู้ในการลากคอคนชั่วเข้าคุกให้แก่ลูกหลานของเราที่เติบโตขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี เรามาอย่ามาเล่นลิ้นเสียเวลาเลย บอกวิธีเข้าไป ให้สมกับที่เราเป็นผู้ใหญ่หัวงอกแล้วอะ บุดหวิดเกือบจะพรากผู้เยาว์มาแล้วอะ จับนักข่าวแก้ผ้าก็จับมาแล้วอะ เราเคยมีอำนาจมากขนาดนั้นนะพี่ แล้ววันนี้เราเป็นสวแล้วอะ แล้วนั่นมันเด็กเมื่อวันซืนเติบโตขึ้นมาได้เป็นรัฐมนตรี มันอุตส่าห์มาบอกว่ามันไม่เอาสินบนนะมีคนมาติดสินบนมันพี่ต้องสอนเขาดีๆสอนเขาให้มี ขั้นตอนการตรวจสอบสำนึก เราจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีประโยชน์กับเด็กมัน วันหนึ่งเราก็ตายกันแล้วนะพี่ เด็กมันจะได้เติบโตมาอย่างมีกระบวนการ เมื่อจิตเจตนามันดีแล้วว่ามันไม่อยากได้สินบนมันจึงมาฟ้องร้องเล่าให้สภาฟัง เราซึ่งเป็นคนแก่ต้องบอกไปเลยว่าวิธีจับไอ้บัดซบนี่มาเข้าคุกต้องทำยังไง นะพี่นะ เรามาแก่อย่างมีคุณค่าต่อแผ่นดินนี้ด้วยกันเถอะพี่ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเล่นสำนวนบ้าบอคอแตกว่าจะจับกี่โมง จับคนให้สินบน40 ล้านกี่โมง ก็สอนก็ได้จะจับยังไงให้ได้รวดเร็วมันจะได้จบเร็วๆถ้าคิดว่าการติดสินบนเป็นเรื่องบัดซบเรื่องสกปรกต่อแผ่นดินสอนหลานมันสอนเด็กมันว่าต้องทำยังไง ไม่ใช่มานั่งเล่นลิ้นบ้าไม้น้ำลายเปียกไมโครโฟนสกปรกเปล่าๆเจ้าหน้าที่สภาต้องมานั่งเช็ดไมค์ที่พี่พูดอีก เสียเวลาเนาะ นี่แหละประเด็นนี้ก็จบแค่นี้แหละ